วันนี้มาพาทัวร์เติมไฟ ใครอยากเติมไฟมากันเลย ทีวีซัมซุงจอใหญ่ภาพชัดเสียงกระหึ่ม เหมาะสำหรับคนมีไฟอย่างเรา ตู้แช่ไฮเออร์สุดพรีเมียม ช่วยเติมไฟให้ธุรกิจ เครื่องฟอก LG อากาศสะอาด หายใจเต็มปอด เติมไฟให้ชีวิต TCL แอร์เย็นฉ่ำ ประหยัดไฟเต็ม BTU เครื่องซักผ้าโตชิบะซักสะอาดซักไว มีไว้เติมไฟให้พ่อบ้านอย่างเรา ตู้เย็นฮิตาชิที่ไม่ใช่แค่เย็น แต่เติมไฟให้ชีวิตสดใหม่ทุกวัน ทั้งหมดนี้เฉพาะที่ Power Buy ฉลองครบรอบ 29 ปี ลดใหญ่แจกหนักจากแบรนด์ชั้นนำ Power Burn แลกคะแนน The One Burn ส่วนลดเพิ่ม 229 บาท เมื่อแลก The One 1,000 คะแนนไม่มีขั้นต่ำ คุ้มมากมา Power Burn ที่ Power Buy ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์